ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบนะ ฟานฟานกับกีกี้ขึ้น game point นะครับในเซตที่หนึ่งนะ กีกี้เสิร์ฟต่อนะครับ
โดนดิ
อืม
โอ้โห
ยี่สิบสอง ยี่สิบครับจบเซตที่หนึ่งนะครับฟานฟานกับกีกี้ชนะไปก่อนนะ ยิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับ ฟานฟานกับกีกี้นะครับจากบ้านทองหยอดนะครับเจอกับแพรพลอยแล้วก็ธัญญานะครับ จากสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับ บี เอ ที นะครับ ในรายการจุฬาวิกเตอร์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า นะครับที่สนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ การแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะ วันนี้จะเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ